นะครับมื้อนี้นะครับบ่าวมืดจะอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ลูกหวกนะครับ ที่บ่าวมืดไทยสุดก่อนนะครับ เป็นเป็นลูกหวกกำลังเป็นลูกหวก ทีนี้อ่ากำลังกัดหางพี่น้องนะครับบ่าวมืดอยากให้พี่น้องเบิ่งนะครับกำลังกัดหาง นะครับป๊าดพี่น้องสิออนไลน์ค่ะขนาด ครับบ่าวมืดสิให้บ่อนี่เลยพี่น้องนะครับ
นี้เป็นพี่น้องเบิ่งครับ
ที่บ่าวมืดถ่ายพี่น้องสุดก่อนนะครับ เริ่มกัดหาง แล้วพี่น้องมาเบิ่งนี่ ป๊าดพี่น้องมาเบิ่ง นะครับบ่าวมืดเอาไม้ลงนะครับ อืมให้กบหน่อย เกาะขึ้นเลยครับพี่น้องนะครับนี่กำลังกัดหาง น้ำบ่อนี่บ่ทำ ประมาณเจ็ดแปดร้อยตัวเด้อพี่น้อง นะครับ นี่ครับ นี่กำลังกัดหางครับพี่น้อง บักหลายเลยแหละบ่อนี่นะครับผม สุดยอดเลยครับ เริ่มกัดหางแล้วพี่น้องนะครับ เดี๋ยวประมาณ สี่หามือนะครับบ่าวมืดสีถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งอีกครับพี่น้อง นี่ครับ นะครับก็เริ่มปิดกบหน่อยเลยได้พี่น้องนะครับสิเป็นกบอนุบาลแล้วครับเนาะนะครับเริ่มกัดหางแล้วพี่น้องนะครับ มาพี่น้องนี่ นะครับ เป็นบอนี่นะครับมือนั่นนะครับบากมืดลืมพี่น้อง ลืมอ่า เติมน้ำนะครับเนาะใส่น้ำบ่อไหลนะครับ ทีนี้กบ ตายประมาณร้อยตัวพี่น้องนะครับ กบ นี่แหละครับบ่อตัวนี้เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งอีก นะครับรอบนึงครับทีนี้ปลาหมึกเปลี่ยนน้ำได้เลยพี่น้อง น้ำเริ่มเขียวเร็วๆนะครับ ผมนี่ครับบ่อนี่เลยพี่น้องนะครับมื้อนั้นบ่าวมืดลืมพี่น้องลืม เติมน้ำพี่น้องทีนี้มันแดดมันร้อนนะครับเนาะ กบตายบักลายพี่น้องกบน้อย นะครับนี่ครับ ขอโทษพี่น้อง ยังมีตัวใดตายอยู่ด้วยพี่น้องนะครับตายบ่หลาย ประมาณสองสามตัวนี่แหละ อ๋อโถกบ เริ่มกัดหางคักได้เลยพี่น้อง นะครับอัปเดตแล้วพี่น้องนะครับอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับกบน้อยนะครับ ก็เริ่มกัดหางตัวนั้นก็เริ่มใหญ่นะครับเมื่อนั้นก็เริ่ม เติมน้ำนะครับเนาะกบตายหลายพี่น้องนะครับผมนะครับเดี๋ยวรอบหน้าที่อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกครับนี่ครับจะเป็นบ่อนี่แหละครับผมจากสองสามหมื่นนะครับพี่น้องนะครับผม